สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับทางช่อง RMUTP Live ครับ รายการของเรานั้นก็นำเรื่องราวนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อตำนานหลอนนะครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นคือเรื่องราวของดงละครนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากซากเมืองร้าง ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครนายกครับ คุณผู้ฟังครับเมืองโบราณดงละครนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองซึ่งห่างจากตัวเมืองนครนายกครับประมาณสิบสองกิโลเมตรด้วยกัน โดยชื่อดงละครนี้ครับมาจากตำนานพื้นบ้านที่บอกเล่าว่า ในคืนวันพระหรือคืนวันเพ็ญเต็มดวงครับ ชาวบ้านนั้นมักจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่ปรากฏว่าหาแหล่งที่มาของเสียงไม่ได้นะครับ ชาวบ้านจึงเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเมืองดงละคร ก็คือเมืองที่มีเสียงของละครนั่นเองครับ โดยชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่าเป็นเมืองลับแล ที่ภูเขาหรือชายป่าในคืนวันพระนะครับช่วงเวลาค่ำคืนนั้น จะได้ยินเสียงผู้คนเด็กเล็กผู้หญิงผู้ชายครับอีกทั้งมโหรีปี่แตรสนั่นป่าเลย แล้วก็มีกลิ่นดอกไม้ที่ลอยมาแต่ไกลด้วยนะครับ เชื่อกันว่าเหล่านางฟ้าหรือผีบังบดนั้นจะมาเก็บดอกไม้ไปบูชาพระนั่นเอง คุณผู้ฟังคิดว่านี่เป็นความจริงหรือไม่ครับ วิทยาศาสตร์นั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ชาวบ้านนั้นต่างรู้กันทั่วว่าดงละครนั้นเป็นเมืองลับแล เป็นถิ่นของผู้ที่มีกายทิพย์ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลักษณะท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกับชาวโลกมนุษย์อย่างเราเลย และอาศัยอยู่ในโลกเดียวกันกับเราด้วยเพียงแต่อยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้นครับ โดยการดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับมนุษย์อย่างเราครับ คือมีทั้งการทำไร่ทำนาการทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรมการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำไปก็คือทำไปอย่างนั้น ทำไปเพราะแรงแห่งกรรมนะครับทำอยู่แบบนั้นเลย แล้วก็ไม่ได้มีผลผลิตอะไรออกมาจากการกระทำด้วย อย่างเช่นการเลี้ยงวัวครับก็จะเลี้ยงอยู่อย่างนั้นเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกรรมเมื่อหมดกรรมเมื่อไหร่ก็จะได้เลิกเลี้ยงวัวครับ นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกบังบด ความเป็นอยู่นั้นไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเลยคืออยู่กันอย่างนั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าเปรตหรืออสุรกาย แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ โดยดงละครครับทุกคืนวันพระนั้นจะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์บรรเลงออกมา โดยคิดกันว่าในวันพระ ประตูทางเชื่อมระหว่างมิตินั้นน่าจะเปิดออก เลยทำให้ทั้งสองภพนั้นได้มาเจอกันครับ ประสบการณ์ลี้ลับจากเมืองดงละครนั้นในจังหวัดนครนายกก็มีสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งครับเป็นเมืองโบราณ ซึ่งมีซากเมืองเป็นป่ารกชันอยู่ แม้ว่าจะมีการปรับปรุงบางส่วนนะครับทำให้น่ากลัวน้อยลงไปเมื่อเทียบกับแต่ก่อน และก็มีการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรด้วยนะครับว่า เมืองดงละคร สถานที่แห่งนี้ครับเวลาเดือนเพ็ญจะมีเสียงบรรเลงเพลงโบราณแว่วออกมาเหมือนมีการแสดงละคร มีผู้คนนั้นพยายามไปสืบเสาะดูว่าเพลงนั้นลอยมาจากไหนแต่ก็ไม่พบอะไรเลย การมีเพลงมโหรีแว่วมานี่เองชาวบ้านจึงเรียกว่าเมืองดงละคร สามเดือนที่ผ่านมานั้นผมสนใจเรื่องนี้จึงขับรถยนต์ลุยเข้าไปกลางดึก เข้าไปท่ามกลางป่ารกชันที่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ พอขับรถเข้าไปถึงใจกลางเมืองอันน่ากลัวครับเวลาประมาณสามทุ่มข้างทางนั้นมีแต่ความมืดสนิท คนที่ประสาทอ่อนก็คงไม่กล้าจะเข้าไปแน่ๆ พอถึงใจกลางพื้นที่ที่น่ากลัวก็ดับเครื่องปิดไฟดับสนิท ซึ่งมองเห็นแต่ความมืด แล้วก็ทำจิตว่า ถ้าในบริเวณนี้มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ออกมาคุยกัน เรายินดีที่จะช่วยพวกท่าน อึดใจใหญ่ๆก็มีร่างเงาของหมู่คนนั้นลอยมาช้าๆ ห่างจากแนวป่าเบื้องหน้า พอมาใกล้ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนในชุดโบราณประมาณแปดคนทีเดียว ซึ่งเป็นหญิงมากกว่าชาย มีการสอบถามกันทางจิต เพราะภาษาโบราณนั้นไม่ได้กระดิกหูทั้งสองฝ่ายเลย ก็ได้ความว่าที่นี่หัวหน้านั้นเป็นผู้หญิง ได้รับคำสั่งจากนครธมหรือนครหลวง ให้มาสร้างเมืองเพื่อขยายอาณาจักร ในการจัดหาธัญญาหารส่งเข้าเมืองหลวง มาทำการก่อสร้างได้สามปี อย่างไม่ทันเรียบร้อยก็เกิดโรคระบาดทางน้ำ เกิดโรคหากิน ปัจจุบันก็คืออหิวาตกโรค ผู้คนนั้นตายกันเกือบหมดเลยจากเจ็ดร้อยคน เหลือไม่ถึงร้อยคนเลย ต้องทิ้งเมืองกลับนครกันไป วิญญาณของผู้ที่ตายนั้นยังคงอยู่ที่นี่ และรอคอยคนที่มีวิชามาช่วยปลดปล่อย พวกตนนั้นมาจากในวัง จึงเล่นเครื่องบรรเลงเพลงมโหรีได้เพื่อเป็นการรอคอย พวกเรานั้นดีใจที่ท่านมา ซึ่งเรานั้นรู้ว่าท่านนั้นช่วยเราได้ เรามีความตั้งใจที่จะช่วยพวกท่านแต่สิ่งแรกที่ปรารถนาคืออะไร คำตอบก็คือตอนโรคหาระบาด พวกเรานั้นหิวน้ำมากจนกระทั่งบัดนี้ จึงอยากจะขอน้ำสะอาดก่อน และขอให้แผ่บารมีปลดปล่อยพวกเราด้วย จึงบอกพวกเขาไปว่า เรารับรู้แล้วและจะมาอีกครั้งในอีกสองวันข้างหน้า เมื่อครบกำหนดเราก็ชวนสมาชิกชมรมอีกคนมาด้วยกัน ซื้อน้ำสิงขวดกลางใส่เต็มคันรถมาเลย มาตอนกลางวันก็ขับรถวนหาสถานที่ และพบว่ามีศาลาที่โล่งอยู่แห่งหนึ่ง พบว่ามีคนมาถวายพระพุทธรูปขนาดเล็ก และตัวละครนางรำเกือบห้าร้อยตัว เพื่อให้สมกับเป็นดงละครนางรำนั่นเอง เรานั้นทยอยกันเปิดขวดทุกขวดเลย แล้วจึงอัญเชิญพลังของพระพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไปลงในน้ำทุกหยด เพื่อเพิ่มกำลังในการปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กล่าวอัญเชิญวิญญาณทั้งหลาย ที่รอคอยอยู่ทั่วดงละครให้มา พอเราเอาน้ำมาให้แล้วตามสัญญาที่ให้ไว้ ทันทีที่กล่าวจบวิญญาณเล็กๆที่เรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยนับร้อยๆเลย บินลอยวนมา แล้วจุ่มตัวลงไปในขวดน้ำทุกขวด เหมือนผึ้งที่โฉบลงดอกไม้เพื่อดูดน้ำหวาน แล้วก็บินมาวนรอบๆเพื่อแสดงมุทิตา แล้วค่อยๆลอยขึ้นฟ้าจางหายไปจนหมด ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที เราไปด้วยกันสองคนก็รู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยดวงวิญญาณให้พ้นทุกข์ทรมานที่อยู่ที่นี่มาหลายร้อยปี ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเสียที ข้างศาลาที่ว่าพบว่ามีต้นไม้ใหญ่จึงเพ่งพบว่าเป็นเทพรักษ์สององค์ดูแลอยู่ ก็สวัสดีเข้าไป และถัดไปก็มีบ่อน้ำเก่าลึกลับ มีร่องรอยว่ามีคนมาตากก็ก้มลงมอง สัมผัสได้กับพลังที่ดีมาก จึงขอแสดงความเคารพ ขอให้แสดงตนปรากฏว่าเป็นพญานาค มีอายุมากจนตัวนั้นเป็นสีขาว ท่านบอกว่าบ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ เขานั้นเฝ้ามานานแล้ว หันไปดูก็เห็นป้ายทางที่ทำเอาไว้ อธิบายว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เหมือนน้ำมนต์ ผู้ใดดื่มกินจะหายจากโรค และเป็นแหล่งน้ำที่ตักน้ำส่งเข้าสำนักพระราชวัง ในโอกาสที่มีการส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา นี่ก็เป็นเรื่องครับที่เรานำมาเล่าต่อให้ฟังนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากผู้เขียนผู้มาจากเมืองมืดด้วยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เรื่องเล่าตำนานหลอนด้วยแล้วกันนะครับ ที่ผมได้รวบรวมข้อมูลนะครับนำมาเล่าสู่ให้ทุกท่านฟังนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวของเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแลนี่เราได้ยิน เรื่องราวเหล่านี้กันมาช้านานแล้วนะครับจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณผู้ฟังละกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดเป็นรายการของเราในวันนี้ครับนะฮะในตอนหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกนั้นติดตามก็ได้ผ่าน RMUTP Live ครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ติชมรายการกันได้วันนี้เวลาหมดต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ